แล้ว มาแล้วงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสามนี้ เลขที่ออกเลขที่เป็นโพยที่เด่นๆอยู่ในมืออาจารย์เนี่ยเดี๋ยวจะให้เห็นภาพนิ่งชัดๆเลยนะภาพนิ่งชัดๆเลย ทีนี้ที่ต้องอัดเป็นคลิปเนี่ย นอกจากจะเป็นภาพแล้วเนี่ยก็เพราะว่ามันมีกระบวนการคิดพิจารณาหลายอย่างอันดับแรกจากเลขที่มีการคำนวณมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะเลขที่ระวังได้แก่เลขแปดเลขเก้าเลขสอง ทีนี้มันยังไม่จบแค่เลขแปดเลขเก้าเลขสองนะ เพราะว่าเราอ่ะจะมีเลขที่มันมีโอกาสที่จะเป็นเลขที่เข้าแบบเป็นสามตัวอีกชุดหนึ่งพวกเราดูกากบาทตรงนี้ให้ดี กากบาทตรงนี้นะ กากบาทตรงนี้นะ นี่นะ มันมีโอกาสที่จะออกมุมนี้ มุมบน มุมซ้ายมุมขวาแล้วก็มุมล่างหรือบางคนบอกออกผ่ากลาง ออกเฉียงซ้ายออกเฉียงขวาได้หมด เออแม้แต่ตัวเลขที่จับกลุ่มอยู่ข้างบนนี้เนี่ยถ้าใครตาดีนะหมายถึงว่าครบองค์ประกอบข้อ หนึ่งใช่ไหมก็คือดวงดีใช่ไหม ข้อสองมีเลขที่อยู่ข้างหน้าแล้วสามคือตาดีคือบวกลบคูณหารถูกนะนะก็จะจับกลุ่มถูกว่ามันจะออกกลุ่มไหนดังนั้นภาพนี้จะเป็นภาพที่ชัดๆนะลงไว้ให้เป็นปกของคลิปนี้ส่วนใคร ที่อยากจะติดตามทุกวันเลย ทุกๆงวดเลย ที่จะมีอย่างนี้มาเลยนะ ก็สามารถที่จะเข้าไปในสามช่องทางช่องทางแรกคือถ้าใครที่เน้นในเรื่องของ กลุ่ม ไลน์ ใช่ไหมก็เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ ฮะใครเน้นกลุ่ม Facebook นะด้วยดูเป็นคลิปเลยดูเป็นภาพนิ่งด้วย ก็เข้าไปในกลุ่ม Facebook ส่วนใครที่เน้นในเรื่องของ YouTube วิเคราะห์เจาะลึกเป็นคลิปแบบนี้เลยก็เข้ามาในช่อง YouTube ได้อาจารย์จะมี ช่องทางให้เราได้ติดตามในทุกๆวันแล้วก็ทุกๆงวดใหญ่ดังนั้นงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสามนะเมื่อรู้เลขชัดเจนแล้วเนี่ยนะ ใครที่ยังรอคอยเออเป็นภาพนิ่งๆเลยเนี่ยส่วนมากอาจารย์จะลงไว้ให้ใน ทั้งกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ ก็มีนะส่วน YouTube เนี่ยเราก็ได้เห็นกันเป็นปกของคลิปนี้ก็ได้หมดก็ติดตามได้ทุกวันแล้วก็ลงลง คลิปในงวดที่สำคัญสำคัญทุกงวดเช่นเดียวกันนะองค์ประกอบของการถูกหวยหนึ่งต้องมีดวงใช่ไหมสองคือต้องมีเลขเลขเราได้แล้วนะงวดนี้นะ ทิ้งได้ทุกวันเลยนะแล้วสามคือต้องบวกลบคูณหารสลับสับเปลี่ยนถูก ถ้าเกิดครบองค์ประกอบนี้ยังไงก็ต้องถูกเข้าสักวันหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามกันนะนะเล่นแบบสนุกสนุกนะเพราะว่าชื่อผู้ใหญ่ว่าเล่นหวยก็เอาเล่นเล่นไม่ต้องจริงจังไม่ต้องเยอะแยะถือว่าเป็นสีสันของชีวิตเราจะกลับมาพบกันในทุกๆวันและทุกๆวันสำคัญตรงนี้ที่นี่ขอให้ทุกคนโชคดีได้มีดวงดีเห็นเลขที่แล้วก็ตัดสินใจถูกร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีปลดหนี้ปลดสินชีวิตมีแต่เงินใช้มีแต่เงินเหลือมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง